ตอนนี้เราอยู่กับเกษตรกรท่านหนึ่งนะครับ ที่เปิ้นใจปุ๋ยบุญพืชนะครับ แนะนำตัวหน่อยครับผม
ผมประภาส งิ้วงาม
ครับคุณลุงประภาสงิ้วงาม
บ้านเลขที่สองร้อยหมู่ที่ห้าตำบลศพป้าดอำเภอแม่เมาะลำปาง
ครับ คุณลุงประภาสเป็นเกษตรกรที่ได้ข่าวว่าเป็นเกษตรกรที่เมื่อก่อนเป็นข้าราชการเนาะแล้วก็โอลี่มาทำสวน
ครับผม ครับผม
ทำสวนผลไม้ปลูกอะไรบ้างครับ
ทีแรกผมใช้กับ มะขามหวาน
มะขามหวานก่อน
ใช้กับมะขามหวานมัน
ครับ
มะขามหวานเมื่อก่อนใช้แต่ใช้เคมีตลอดเนาะ
มะขามหวานนี่ใช้เคมีตลอด
อ่า
อ่าตอนนั้นยังไม่รู้จักบุญพืช ใช่ไหมครับ
รู้รู้จักแล้วแต่แต่แต่ยังไม่ใช้อ่า
รู้จักแล้วแต่ยังไม่ใช้ โอเคครับครับ
นี่ใช้กับมะขามมันได้ผล
ครับ
ฝักใหญ่ฝักอ้วน
อ๋อเอามาใช้
แล้วฝักจะไม่แตกที่ผมลองใช้นี่นะมะขามผมใช้เคมีฝักมันแตกครึ่งเลยผ่าครึ่งตลอด
ครับ อ๋อใช้เคมีเนี่ย มะขามเนี่ยฝักแตก
ครับผม
เลยมาใช้บุญพืชดู
ผสม
ผสมร่วมกันก่อนอ่าโอเคครับผลมันออกมาที่ว่าไม่แตก
ผสมกับเคมี ไม่แตก
อันนี้คือความประทับใจที่ว่าครั้งแรกคือไม่แตก
อ่าใช่แล้วก็มาปลูกไอ้ฝรั่ง
ฝรั่ง
ฝรั่งนี่ประมาณห้าปีตอนนี้นะ
ฝรั่งนี่ใช้บุญพืชกี่ปีแล้วครับ
ห้าปี
ห้าปีก็หมายความว่าอ่ามะขามเนี่ยเจ็ดปีละหมายถึงย้อนหน้าไปเออปลูกมะขามก่อน
อ่าอ่าอ่าใช่ ครับผม
นะครับมะขามแล้วใช้แล้วมันได้ผลดี
ใช่
ก็เลยมาปลูกฝรั่ง
ใช่
ครับตอนนี้ อ่าที่เรามาดูกันนี่คือด้านหลังนี่คือฝรั่ง
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับฝรั่งที่ปลูกนี่คือพันธุ์อะไรครับ
พันพันกิมจู
พันธุ์กิมจู
ครับผม
เนื้อที่เนื้อที่ที่ปลูกฝรั่งในกี่ต้นครับ
ที่ปลูกฝรั่งฝรั่งนี่ประมาณสามสามสิบห้าต้น
สามสิบห้าต้น
ครับผม
เมื่อกี้ผมดูเมื่อตอนเดินเข้ามานั้นมีน้อยหนาด้วย
อ่ามีไหมเนี่ย
น้อยหนาได้ใช้บุญพืชไหมครับ
ใช้หมด
ครับแล้วก็ที่ประทับใจก็คือฝรั่ง
ใช่
ฝรั่งนี่สามสิบห้าต้นเมื่อกี้บอกผมว่าได้กี่ลูกนะครับ
ก็ประมาณหมื่น
ประมาณหมื่นลูกหมื่นลูกโอ้แสดงว่า หมายถึงมันออกผลผลิตดีเนาะ
ใช่ครับ
ครับครั้งแรกที่รู้จักบุญพืชเนี่ยประมาณห้าปีหรือว่าเจ็ดปีที่แล้วนะครับ
ครับผม
รู้จักครั้งแรกเนี่ยรู้จักยังไงครับ
ผมฟังวิทยุตลอด
ฟังวิทยุ
ฟังไอ้คำป๋องนี่นะ
คนจัดชื่ออะไรครับ
ไอ้คำป๋องเมืองลำพูนนี่แหละ
อันนี้ย้อนรอยไปเจ็ดปีที่แล้ว
ครับ
นะครับหลังจากฟังแล้วรู้สึกยังไงอยากลองหรือว่ายังไงครับ
ตอนที่ที่อื่นก็ก็ใช้ผสมกัน
ครับใช้ร่วมครับใช้ร่วม
ใช้ร่วมทีนี้ผมก็อ้าว ลองร่วมมั่ง
อ่าลองร่วมมั่งครับ
ที ทีนี้มันได้ผลอะ
อ๋อมันได้ผล
ได้ผลครับผม
คือที่บอกเมื่อกี้คือครั้งแรกใช้ลองร่วมก็คือใช้กับมะขาม
ใช้กับมะขามหวาน
แล้วมันได้ผล
ครับผม
ครับ ตอนนี้ให้ลุงประภาสเล่าเรื่องการใช้บุญพืชกับฝรั่งนะครับที่ประทับใจที่มันเห็นผลได้ชัดเออคือประทับใจเรื่องด้านไหนครับ
ก็เนี่ยดูใบนะใบเขียว
ใบมันเขียว
ต้นนี่ต้องตัดออกมากเลย
ครับแล้วเรื่องผลแล้วครับผลนี่เป็นยังไงอ่าผล
ผลเนี่ยติดผลดีมากครับผมว่านะ
อ่าติดผลมากคือติดดกครับ
ครับผมติดดกแล้วต้องเด็ดทิ้งบ้างอ่ะ
อ๋อครับ ครับ
ที่เอาไว้ก็จะสวนผม
อันนี้คือทางดินเนี่ยใส่บุญพืชอยู่แล้วนะครับเอ่อคือทางทางข้างบนทั้งใบทั้งลูกทั้งผลนี่เมื่อกี้บอกว่าพ่นตาต้านะครับ
ใช่ พ่นครับ
ครับการการพ่นนี่กี่วันพ่นครับ
ประมาณสิบห้าวัน
สิบห้าวันพ่น
อย่างน้อยสิบห้าวัน
สิบห้าวันพ่นครั้งหนึ่ง
แล้วก็มันอยู่ที่โอกาสด้วยเนาะโอกาส
ครับ
ของฝน
อ่าดูผลอ่าดูลูกมันนะครับ
ดูฝนดู
ดูลูก อันนี้ลูกนี่เราต้องห่อตลอดใช่ไหมครับ
ต้องห่อทั้งหมดถ้าไม่ห่อนี่
คือคือคือจะห่อนี่คือประมาณอายุได้กี่วันหรือว่าต้อง
ประมาณหัวนิ้วโป้งมือนี่ต้องห่อละ แต่
ห่อ
ลุงนี่จะไม่ใช้สารเคมีเลยนะ
ส่วนนี้จะไม่ใช้สารเคมีนะครับอ่าจะไม่ใช้สารเคมี
อ่าไม่มี
คือฉีดพ่นด้วยต้าต้าเราอย่างเดียว แล้วก็
ใช่
ทางดินเนี่ยใส่บุญพืช
ครับผม
ครับ บุญพืชที่ใช้ผมแอบมองเมื่อกี้เอ่อในโกดังใช้ทั้งสองสูตรใช่ไหมครับ
ครับ ใช่
กระสอบสีน้ำเงินและสีชมพู
ใช่ใช่ใช่
อ่าน้ำเงินก็บำรุงต้นสะสมอาหาร
ใช่ ครับ
สีชมพูก็เร่งผล
ใช่
สร้างเนื้อจัมโบ้ โอเคครับวันนี้วันนี้เรา บุญพืชนะครับมีโอกาสได้มาเที่ยว ได้มาเยี่ยมชมสวนของคุณลุงประภาสงิ้วงาม นะครับก็บอกเล่าเรื่องราวการใช้บุญพืชละครั้งแรกใช้กับมะขาม
ครับ
และใช้กับฝรั่ง น้อยหนาด้วยนะครับได้ประสบผลสำเร็จผมก็ไม่มีอะไรจะอยากจะฝากลุงประภาสครับ
ครับผม
ฝากอะไรไปถึงเกษตรกร ที่เขายังไม่เคยใช้ เป็นเกร็ดความรู้นิดๆหน่อยๆว่าใช้บุญพืชแล้วจะดียังไงที่ลุงประภาสใช้มาเป็นยังไงระยะเวลาเจ็ดปีที่รู้จักบุญพืชรู้จักต้าต้าเรามาใช้แล้วเป็นยังไงขอฝากลุงประภาสผ่านรายการนิดนึงครับ
ผมประภาส งิ้วงามนะครับบ้านหนองมะแปบเนี่ย
หนองมะแปบครับ
ครับผม ก็ได้ทำการปลูกปลูกฝรั่ง
ครับ
ได้ผลดีมาก
ครับ
เอ่อ ถ้าเกษตรกรสนใจก็เข้ามาดูได้
อ่ามา
ที่เข้ามาดูเข้ามาชมได้ที่ในสวนผม
ครับ ครับผม
อ่า
วันนี้ทีมงานเราขอบคุณมากๆที่ให้พวกเราได้มาเที่ยวชมนะครับขอบคุณครับผม
ครับครับครับ